Like a Hellcat.
สวัสดีค่ะเจ๊น้ำพาแซบค่ะ วันนี้พาทุกคนนะคะ มาแซบกับบรรยากาศเนาะในไร่นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ มีทิดอุ้ยพาลุยค่ะทิดอุ้ย
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็ทิดเสมสอกระชายดงจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน
วันนี้ก็ เมนูก็ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวส้มตำ ก็ต้มแซ่บ แล้วก็ซกเล็กครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ อยากนั่งทางนู้นดีกว่า
รู้จักไหมครับเนี่ยถั่วเผาถั่วเผา
ทับเพล
ลืมกินอ่ะ
มาลูกมา
อ่ะท่านโจโอโจ
ทานโกโจแล้วก็ก็แบ่งให้ลูกอ่ะข้างล่างให้มันนั่ง
โอ้โห
ความตูด
กูก็คิดว่าเอาข้าวใส่กระแป้งให้มัน
อืม
ไปอีก
ตัวหนก ไอ้มั่ว
โตวันโตคืนเลยยาโอ้โห
ตาก็ล่อใบแคบมาแล้วนะ
โทรศัพท์วาง เอาเย็น
อืม
อ่ะไหนใช้ช้อนหนู อืม อร่อยมากทั้งจับ
คนไทยแต่อาหารอีสานล้วนๆเลยครับ จะเริ่มแสบดั้งแล้วครับ
เดี๋ยวทุกคนต้องฝากติดตามช่อง YouTube ของทิดอุ้ยพาลุย แล้วก็ ทิดเสมต่อกระชายดงด้วยนะคะทุกคน
ถ้าอยู่ไม่ทุบอ่ะเดี๋ยวไอจะทุบ
วันนี้ก็มาฉีดยาที่ไร่นะครับ ไม่ได้เข้าบ้านรีบ เข้าไปเหมือนกันเติมน้ำแล้วก็ออกมารีบฉีดเลยเสร็จ
ที่ยาฆ่ามันนะ ยาอยู่แต่มันตาย
ดูแล้วคงไม่เสร็จ
เหลือยี่สิบร่อง
อันนี้ต้มแซ่บอุ้งตีนวัว เบอร์
ถ้าอุ้งตีนผัวจะมีกลิ่นขบเล็บหน่อย
อุ้งตีนวัว ต้มอ่ะ ช้อน อันตรงของพ่อ ไอ้จิตอ่ะ
มันก็ออกสื่อมาอะไรวิว
อืม เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรนะช่องอะไรนะโกโจอะช่อง YouTube ฝากช่องติดตามโจโจด้วย ต้องฝากในช่องแม่เลยเดี๋ยวให้คนติดตามไง
ได้
ช่องเองอะช่องโกโจอะ
เดี๋ยวก็ยังเอง
เดี๋ยวก็ดังเองไง
นี่ไงซกเล็ก ก็อร่อยอยู่
อร่อยสามลูกเลยเนี่ย
โรคอะไรมั่ง
กาบหวานใจ ชื่อย่องภาษาญี่ปุ่นใครจะไปหาเจอ
วันนี้บรรยากาศที่ไร่นะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปีหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ ทำให้นอนได้แต่กลางคืน ทำเป็นสองชั้น อย่างนี้นอนไม่ได้กลางคืนนะ หมาคาบไปแดกเลย
ผีหลอกปะจ้า ผีหลอกปะกลางคืนอะ
ฮะ
ผีหลอกปะกลางคืนอะ
อย่างนี้จะดีเนี่ยเวลาโดดวิ่งจะได้ไม่ต้องเจ็บขา
เตี้ยเนาะ
อืมเตี้ย พรวดไปก่อนแล้วก็หมดโอกาสแป๊บนึงก่อน เกรงใจเผ็ดนะเนี่ยมากิน
มา
เกรงใจ
มึงใจอะไร
เผ็ด
ทำไมอ่ะเนี่ย
เห็นพริกนอนให้เขาเละเขะขะ
อ่ะน้ำมีกลัวอะไร
ทำอย่างงี้นะ
อืม
ว่าแล้ว ว่าปูมันทำแม่งทำแม่ง
ปูดอง
ถ้าถ้ามึงบอกบ้านใหญ่ๆมันก็เชื่อนะ
อร่อยจำปูได้
เอาปะเอาต้มปะ
อันนี้นะบรรยากาศที่ไร่ ลองส่องไปงุ้นให้พี่น้องเขาดูดินู่น นู่นนะ มันก็จะประมาณนี้ นู่นน่ะที่ผมติดเขาเนี่ย
งานอวดที่ก็ต้องมานะทุกคน
ให้ดูไงแค่ไหนไงนู่นเนี่ยตีนเขาเนี่ย อันนี้ก็ได้เนี่ยไปได้เนี่ย
อันนี้ก็ไปได้
อันนี้ก็ ปีที่แล้วเลี้ยงปลาไปพันกว่าตัวนะปลาดินนะ ระดับตัวโลกว่า
ตอนนี้เป็นไง
สิบเหลือสิบกว่าตัว
เหลือสิบกว่าตัว ขโมยลักกินหมดแล้ว รอบ ทุเรียนก็ประมาณสิบต้น แต่เพิ่งเคียงเอวนะ
จะได้กินยามไหน
อืมแต่รสชาติดีอยู่ส้มตำเนี่ย
อืม เผื่อ
เดี๋ยวจะเคี้ยวโชว์เดี๋ยวจะเคี้ยวโชว์
เผ็ดอะไร
อิ่มสิ
อ๋อมันก็เผ็ด
เป็นนะอิ่ม เป็นอิ่ม
อิ่มแล้วยังไม่หมดเลย
เฮ้ยอิ่มไวอ่ะ
ข้าวเหนียวชัยภูมิเนี่ย
เนี่ย
อืม ที่ไอ้เพชรเอามาให้ มันถึงมีอะไรต่ออะไรยังไง
อืม แล้วแต่กลัวจะไม่สุกจะแย่ ดูแล้วมันไม่ใช่ข้าวเหนียวซื้อ กลัวจะเป็นข้าวเหนียวเก่า
อืม อันนี้ปูนานะครับ ส้มตำปูนา ก็มีหอย
เชอรี่
หอยเชอรี่ อันนี้ก็ ซุปหางวัว นี่ครับซุปหางวัว อันนี้ก็ซกเล็ก
นี่หอยเชอรี่ตัวเมียเนี่ยเพราะว่ามันจะเหนียวเหนียวหน่อย
อ้าว แล้วเป็นเจ้าผู้อ่ะ
ตัวผู้จะกรอบ
ใครเหรอ
ใช่ โอ้ปากปากน้องตายอยู่
เรามาดูมันนะ
ไม่รู้จะลงไหน
ทำไมกระดูกไม่กินนักเลยเนี่ยพวกเนี้ย ไม่งั้นเราไปกินขูนนู่นเลย โคนแม่งลงไปในน้ำเลย แม่งไปนอนอยู่กับป่าในน้ำ ป่าสัตว์
อร่อยไหมเนี่ย
อืม
อร่อยไหม
ยโสเนาะ
ร่างกาย
อืมหลับแล้วอุบล
อืม
หลาบอุบล ตรงที่เขาขายต้นไม้อะ มันขายสวยด้วย
เนี่ย
อืม
พูดดีเนี่ย
เนาะ หน้าตาก็ดีด้วยนะ สวย สวยในแบบคนอีสานปุ่นละ
มีผัวยัง
ไม่เห็นสักทีว่ะถ้ามีสงสัยปู่จะต้องทำงานราชการไปแล้วไปไม่เจอผัวไม่เจอมันตัวคนเดียว
อืม ขายไม่แพงนะเนี่ยร้อยเดียว
ไม่เจอแล้วสั่ง
อืมเขาถามเอาแปดสิบเอาร้อยนึง
อืม
ร้อยนึงเยอะแยะหมด อันนี้ร้านพ่อใหญ่คำ ปกติ
สอนทำไม
มันกลิ่นปูนา หอม
มันก็อ้วน
ใครอ้วน หัวอ้วน
พอกูจะนั่งยองๆได้มั่ง โอ้โหตอนแรกนั่งไม่ได้มันหงายท้องเลยมันค้ำอ่ะ
อืม
ตอนนี้เริ่มจะนั่งได้มั่ง มันก็ดูเลยก็กล้าก็กล้า กูกับแม่เรากินกันยังไง
ฮะ
กินกันยังไงกระดองเป็นกล่อง โอ้แล้ว เข่าลอยอ่ะเข่าหลังสวนนะ โอ้ย
ไปแล้ว
ฮะ
ที่เสมสอกกระชายลงไปไงไม่กล้าปลาท่านผู้ชมนะ
ยังยัง ขอมานั่งย่อยแป๊บ
กินเสร็จแล้วก็ริวลงสระเลย ตามอ่ะล้าง
เดี๋ยวไอ้อ้วนหมาหวานแหโอ้โหกูได้จานเลยว่า
วันนี้จะไม่ค่อยพูดอะไร หิว
ค่ะ
ก็เลยไม่ไม่พูดอะไร
อืม
บอก เอฟ ซี
บอก เอฟ ซี เนี่ยจ้ะ
ลองปุ๋ย โรยสันร่องอะเนี่ยแค่นี้ แต่ความเมืองของมันก็ พอปลูกแล้ว โรยเลยโรยร่องเลยโรยสันร่องเลยเนี่ย
เห็นระยอง ข้างทางเห็นระยองที่เบ็ดไหมเอาเรื่องอะ ทางที่จ๋าดึงหญ้าอยู่ตรงนี้ ต้องเอาเรื่องมาดูแล้ว ที่ไม่ได้เลยอะ ยัดกันเนี่ยนี่ต้องมาแบ่งต้นนะเนี่ย ยองเก้าอะสองต้นสองต้นพอ
สาม สี่
สามสี่หน่อย
แต่ที่สี่ต้น สามต้นก็ ก็ไม่เท่าไหร่
สอกระท้ายสอกระชายดงไปก่อนนะไปกลับมันโมมันไว้ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเที่ยว แล้วออกเย็นนี้
เดี๋ยวนี้
ก็ให้เจ็ดบาทยี่
เหรอ
อืม
โอ้โห
เอตีเดี๋ยวน้ำพาแซ่บ
ไม่ฟัง
ไปไปตัดมันไป
ไหนมาจ่ายไว้ไหน
ฮะ
ร้านไหนร้านนี้
ร้านนู้นร้านนู้น
มีนุชดูน่ะ เอาน้ำไปกินไหมล่ะ มีหรือ
กลับแล้วก็ วันนี้เข้ามาก็ได้มั้งจะพอ
มันใส่มันตรงนั้นนั่นไง
อืม
อย่างนะ ไม่ว่าง
อืมไม่ว่างจ๋าบ่นรับงาน
แล้วไปตลาดเลยซื้อน้ำมัน
ไปนะครับ สอเกษม สอสอ
ที่เสมที่เสมสอกระชายดง
อ๋อ อ๋อที่เสมที่เสม
ที่เสม
ที่เสมสอสอกระชายดงไปนะครับ
สอกระชายดง อร่อยมาก
เขาไม่ได้มาทำอะไรครับ ออกมากินข้าว ออกมากินข้าวที่ไร่ ไร่ทิศอุ้ย นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับไร่
อยากจะกินข้าวกับลูกเขย
เออ เรียกอีกอย่างคือว่าเกาะสมุย
ก่อนสำเร็จได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไม่ได้ เกาะสมุย นี่นะครับกินข้าวที่ไร่ก็จะประมาณนี้นะครับ
อือหือ บ้านๆค่ะพี่น้อง อยากกินข้าวกับลูกเขย พี่เสมน่ะ อยากกินข้าวกับทิศอุ้ย มานะ
ตามมา
อืม
ตามมากินข้าวที่ไร่ นี่ครับอันนี้ซุปหางวัว แซ่บอยู่นะ
ใส่ขมพี่น้องขมขม
ผมว่าดี
ไม่ได้ใส่เปรี้ยวใส่ขมเอาไงอร่อย
อันนี้ข้าวเที่ยงนะครับ ลมจะจับ
เช้ากับเที่ยง เช้าเที่ยงรวมกัน
เช้าเที่ยงรวมกัน รีบฉีดยาให้เสร็จนะครับ เพราะว่ามีคนโทรตามอยู่ แต่ผมว่าไม่เสร็จวันเนี้ย
อะไรเหรอ
ไม่เสร็จ
ก็ให้เหลือสักนิดหน่อยก็ยังดีเย็นๆค่อยมาซ้ำสิ หมายถึงว่ากลับมา
ฮะให้เย็นมาซ้ำอีกเหรอ
เออกลับเลิกจากงานน่ะ
ก็ใคร
ก็มาซ้ำทีละหน่อยละหน่อย
ทำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจ่าเขาครับ เตรียมฉีดถึงเขาแล้วมั้ง เตรียมพนันแล้ว
เตรียมยาไง
อืม
เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนวันเนี้ยกี่กี่โมงอ่ะ
ยันสามทุ่มอ่ะ
อืมอยู่เป็นเพื่อนเดี๋ยวเจ๊น้ำไม่อยู่เป็นเพื่อน
เพราะว่า ไม่รู้นะวันนี้จะเอาห้าถังได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะ เพราะว่าเมื่อวานได้สี่ถังนะ ถ้าห้าถังก็ ต้องการยาเสร็จก็คงมืดอ่ะเย็นมืดพอดี ทุกทีไม่ได้ฉีดถึงขนาดนี้ทุกทีวันละสองถังเช้าสองถังก็ก็นอนแล้ว เพราะว่า งานมันเร่งด้วยไงก็เลยต้องเข้าไร่เสร็จก่อน อันนี้นะครับพี่น้องถามว่าอร่อยไหมอร่อยครับต้มตำ นี่ครับ มันเป็นปูนาครับปูนาดอง แล้วก็หอย แซ่บ
น้ำมันแซ่บ เผ็ดเหมือนกันนะ